มาครับทุกคน คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องครับคำใหญ่ๆไปเลย โอ้ สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียหมูอารายมาก <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับผมก็เหมือนเดิม รับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมวันนี้เฮียหมูก็มากับเมนูในตำนานครับนี่ เป็นเมนูที่ เอาง่ายๆคือเป็นเมนูที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกับเฮียหมูนะครับผม ที่เป็นเมนู ล้านวิว เป็นเมนูล้านวิวนะครับผม เป็นเมนูแรกเลยที่ทำให้คลิปเฮียหมู ถึงล้านวิวนะครับผมมา ก็คือ เป็นเมนูไส้กรอกนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะเขาเรียกว่าไส้กรอกอะไรเนี่ยเพื่อนๆรู้จักไหม ผมก็เรียกแต่ไส้กรอกหมูไส้กรอกหมูนี่แหละนี่เป็นอย่างเงี้ย มาเรามาชิมไปพร้อมกันดีกว่านะครับผม กับเมนูไส้กรอกนี่ มาครับทุกคน ไส้กรอก อร่อยมาก นี่ โอ้ กระเทียมนะครับ ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนรู้ว่าเขาเรียกไส้กรอกอะไรหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยกินเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม นี่ บรรจุกระสุนลงไป <laughs> บรรจุกระสุนลงไป มา ใส่ลงไปครับ นี่ใส่กระสุนลงไป <laughs> มา เดี๋ยวกระเทียมด้วยดีกว่า นี่ มาครับทุกคน คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องครับคำใหญ่ๆไปเลย โอ้ สุดยอดไปเลยอะ ยังพูดไม่ได้ โห อร่อยมาก